สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ย้ายนะครับย้ายต้นบอนสีนารายณ์เรืองภพนะครับย้ายกระถางปลูกนะหลังจากที่ได้สั่งซื้อมานะครับแล้วก็พักไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละวันนี้ก็จะพาทุกคนมาย้ายปลูกนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะครับก็ปลูกบอนสีก็ปลูกแบบง่ายๆนะเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปนั่นแหละนะครับเราปลูกแบบง่ายๆนะครับปลูกแบบบ้านๆแต่ว่าวัสดุปลูกเราก็นะครับดีนะครับวัสดุปลูกก็ไม่ต้องหาอะไรยากนะครับก็เป็นแบบง่ายๆที่เราพอหาได้นี่แหละเนาะนี่ครับผมก็แกะนะครับไม้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้อะไร ไม้ค้ำบอนเนาะไม้ค้ำบอนสีนั่นแหละครับทุกวันนี้เขาก็มีขายนะแต่สำหรับผมผมว่าผมไม่ต้องซื้อดีกว่านะเราสามารถทำเองได้นะครับไม้ค้ำบอนสีนี่ครับเราก็มาแกะออกนะครับแล้วก็จะย้าย นะครับย้ายปลูกเนาะลงกระถางเล็กๆแหละนะครับเราก็เริ่มค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆจากกระถางเล็กก็ไปเป็นกระถางกลางจากกระถางกลางก็ไปเป็นกระถางใหญ่นะครับเราก็ย้ายตามสเต็ปตามระดับไปเรื่อยๆไม่ใช่ต้นบอนสีเล็กแล้วเราก็ใส่กระถางใหญ่นะครับอย่างนั้นก็ไม่ใช่เนาะนะครับนี่ผมก็จะแกะดินนะครับเราทำเบาๆนะครับเบามือผมไม่อยากทำแรงมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวรากเขาจะกระทบกระเทือนได้นะครับเราทำแบบชิลๆสบายๆ นะครับทำไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยไปอย่างนั้นแหละนะครับนี่เราก็แกะดินออกนะแกะดินออกนี่เห็นไหมครับนี่เห็นรากแล้วครับเพื่อนๆรากเดินดีมาก เดี๋ยวผมจะล้างนะครับล้างรากให้เพื่อนๆเห็นหัวนะ นี่ครับผมล้างแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่โอ้โห ถือว่ามีขนาดหัวที่ค่อนข้าง พอดีพอสมควรนะครับบางคนเขาอาจจะแงะหนอแงะส่วนเอาไป ขยายพันธุ์นะแต่สำหรับผมไม่หรอกนะครับยังไม่ถึงเวลาผมก็จะตัดแบ่งครึ่งนะตัดแบ่งครึ่งแล้วก็จะย้ายปลูกนะครับนี่ก็ได้2ต้นเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกหนอ ตามจริงควรเอาปูนแดงทารอยแผลที่ตัดนะแต่ว่าผมลืมนะครับลืมเอาปูนแดงมาก็นะครับขออภัยด้วยนะครับแต่แนะนำให้ทุกท่านนำปูนแดงทารอยแผลนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแต่สำหรับผมนะครับไม่ได้ทาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยนำน้ำปูนแดงนะครับมาราดรถเพื่อกำจัดเชื้อราก็ได้ นี่ก็เป็นดินนะที่เตรียมไว้แล้วก็ไม่ยากอะไรนะครับเป็นแกลบดินวันนี้ก็ค่อนข้างดีหน่อยนะเป็นแกลบนะครับแกลบดำแล้วก็ผสมกับใบก้ามปูนะครับแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะครับก็อย่างนั้นแหละนะทำแบบง่ายๆเพื่อนๆนี่นำกระถางของเรามานะครับกระถางนี้ผมก็ได้รองแล้วนะรอง กับใบก้ามปูนั่นแหละนะแล้วก็ใส่ดินไปพอสมควร แล้วก็นำต้นบอนสีนารายณ์เรืองภพของเรานี่ไม่โฟกัสนะไม่เป็นไรนะครับไม่โฟกัสก็ช่างแต่ก็พอเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับนี่เราก็นำไปวางจุดที่กึ่งกลางนะครับแล้วก็นำดินใส่กลบๆนะครับนั่นแหละนะปลูกแบบง่ายๆเรื่อยๆนะครับหรือทุกคนอาจจะมีวัสดุอะไรที่ พอหาได้หรือว่า แล้วแต่คนแล้วแต่ทุกท่านสะดวกเลยนะครับเราจะปลูกกับดินอะไรก็แล้วแต่นะแต่แนะนำอย่าเป็นดินที่มันระบายน้ำได้ยากเนาะนะครับดินแบบแข็งๆอะไรงั้นนะครับก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับบางคนไม่ใช่บางคนสิหลายๆคนเขาก็ใช้ ดินที่ซื้อจากร้านนะถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่สำหรับผมที่ผมปลูกบอนสีนี้ผมจะไม่ค่อยใส่กาบมะพร้าวนะเพราะว่ากาบมะพร้าวมัน สำหรับผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าหากผสมปลูกนะครับแต่ถ้าหากรองก้นกระถางรองก้นหลุมก็พอได้นะครับแต่อย่างว่าแล้วแต่คนสะดวกครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมีมากมายหลายสูตรนะครับไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะการปลูกอะแล้วแต่เราสะดวกนะครับปลูกแบบไหนสวยปลูกแบบไหนดีนะครับเราก็แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเพื่อนๆนี่เราปลูกแบบง่ายๆปลูกแบบบ้านๆ นะครับผมก็ทำแบบอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ ว่าจะต้องเป็นวัสดุที่เลิศล้ำแพงอะไร นะครับแต่บางคนเขาก็ใช้เป็นหินภูเขาไฟผสมไปด้วยถามว่าดีไหมดีนะครับดีแหละหินภูเขาไฟมันทำให้ดินโปร่งนะครับทำให้ดินโปร่งก็ทำให้ต้นบอนสีของเรารากเดินได้ดีทำให้โตเร็วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใบนี้ที่มันไม่สวยแล้วเราไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆเราก็ตัดออกไปเลยเพื่อให้ใบใหม่เขาได้งอกมานะครับงอกมาก็สวยกว่าเดิม นะครับเราไม่ต้องไปเสียดายหรอกนะครับใบที่มันขี้เหร่ขี้เหร่แล้วเราก็ตัดออกเลยนะครับนี่เพื่อนๆต่อไปเราก็รดน้ำนี่ครับผมก็จะนำเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำนิดหน่อยนะผสมน้ำนิดหน่อยไม่ต้องเยอะแล้วก็นำไปรดนะครับ นี่ครับเราก็ราดรดเลยครับเพื่อนๆนี่รดให้ชุ่มนะครับรดให้ชุ่มๆเลยนะครับแล้วเราก็จะนำนะครับไปควบแน่น นี่ก็เป็นถุงพลาสติกที่ผมจะนำมาใส่กระถางต้นบอนสีที่เราปลูกนะครับเป็นการควบแน่นนะไม่ใช่ผมไม่ได้เลี้ยงนะไม่ได้นำมาเลี้ยงแบบตู้อบนะครับถ้าตู้อบเขาจะหล่อน้ำไว้ด้านล่างแต่อันนี้ผมจะนำมาควบแน่นนะครับไม่ต้องหล่อน้ำก็คือเรารดน้ำแล้วเราก็จะนำไปใส่เพื่อให้พืชได้พักฟื้นตัวนะครับเขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับในทางการเกษตรเขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับผมก็จะควบแน่นนะครับเอาไว้ประมาณ1สัปดาห์แล้วก็จะนำออกมานะครับเลี้ยงข้างนอกนะครับเพราะว่าเมื่อควบแน่นแล้วเขาก็ฟื้นตัวเนาะนะครับแล้วเราก็ค่อยนำออกมาเลี้ยงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็นำเชือกมัดเลยนะครับ นี่ครับนำเชือกมัดแล้วเราก็เอาไว้นะครับประมาณ1สัปดาห์แล้วก็ค่อยเอาออกเนาะนะครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับใครรับชมคลิปผมจบขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ